ถ้าใครกดไลค์ขอให้หน้าตาดีทุกคน แต่ส่วนฉันหน้าหล่อนะ วันนี้ผมได้ไปเปิดโรงแรมอยู่ใน Brookhaven แล้วก็มีคนมาเช่าอีกมากมาย และสักพักมีคนที่รู้จักผมในเซิร์ฟแบ่งออกเป็นสองฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งก็ดีใจที่ได้เจอผม แต่อีกฝ่ายหนึ่งดันด่าผมว่าผมเป็น Toner nine ตัวปลอม แล้วก็มีสถานการณ์ปะทะคารมกันอย่างดูเด็ดเผ็ดมัน โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม มีคนขู่จะแบนผมด้วยนะ ข้อหาแต่งตัวเป็น Toner nine อะไรวะเนี่ย ฉันเป็น Toner nine ฉันก็โดนขู่จะโดนแบนเหล่านี้แล้วฉันก็โดนด่าด้วยอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยบอกเลยโคตรเดือดเวรกรรมอะไรวะเนี่ยแค่แต่งตัวเป็น Toner nine ก็โดนด่าเวรกรรมอะไร แต่หนูอยากรู้ว่า รู้อะไรหรอ อันนี้ใครมาดีกีตาร์ในเมือง ตัวจริงไม่คะ รถบรรทุกทหารอะไรนี่ มาตรฐานอะไรวะเนี่ย พี่หนูเจอคนหนัง
Huh?
นี่ท่านผู้ชมผมจะมาเปิดโรงแรมฟรี 24 ชั่วโมง เย่เย่อะไรวะ ให้มีคนมาเช่าโรงแรมผมเลย โรงแรมฟรีบ้านที่ 34 จ้า มาเช่าได้เลย มาเช่าโรงแรมมาเช่าโรงแรมทั้งสองเลยล่ะ เจอคนหนังอีก อะไรคือคนหนังอะ หนังเป็ดหนังไก่เงี้ย เลือกห้องได้เลย สุนัขจิ้งจอก โอ้โห คนมาเช่าโรงแรม กี่บาทก็บอกว่าฟรีไง ฟรีฟรี FC ค่ะ เลือกห้องได้เลยตามสบาย พี่ชายดูรวยขอแอดไว้ก่อน เราไม่รวยยอดวิวตกรายได้ไม่มีเวรกรรม <laughs> เราขอแค่ตังกินปลากระป๋องไปวันๆก็พอแล้ว พี่ต้น สวัสดี พี่อัดไหม อัดอะไรหรอ อัดเกมอาคา ไม่รู้ พี่ตกงานต้องมาเปิดโรงแรม ตัวปลอมหรือเปล่า เออ ตัวปลอมก็ได้ <coughs> การพูดคุ้นเวอร์อะไรวะ เออว่าผมมาเปิดโรงแรมฟรี เออว่าผมจะตกงานได้ไงวะ ไม่ใช่ละ <laughs> ผมลืมมาเปิดโรงแรม แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราค้นหาให้จริง ขอค่าเช่าหน่อยก็ได้เราไม่มีตังค์สรุปผมน่าจะต้องเปลี่ยนชื่อโรงแรมผมนะ นี่ไงการหาทางรวยโรงแรมหรูคืนละ10 ล้านบาท จ่ายเงินมาก่อน ร้อนเงิน ใครจะเช่า555หิวข้าว รับ add หนูหน่อย ขอ add ได้ไหม เราไม่ใช่พี่ต้น เราคือ Toner nine จีนแดงอะไรใช้ว่าแล้ว สุนัขจิ้งจอกเขาว่าผมเป็นตัวปลอม สรุปพวกแกจะอยู่โรงแรมกันไหมเนี่ย ไปเลือกห้องหรือยังคำพูดคุณคืออะไรวะจริงหรอ เราไม่มีเงินเปิดโรงแรมหาเงิน สรุปจะเช่าไหมเนี่ย พูดตรงๆนะตัวจริงหรือตัวปลอม ตัวไหนหรอ สรุปว่าแกจะเช่าไหมเนี่ย ถ้าจะเช่าไปเลือกห้องได้เลย แกตามฉันไม่เลิก ไหนบอกจะมาเช่าไง ฉันไม่เห็นใครขึ้นไปนี่ไงมีคนขึ้นไปคนหนึ่งแล้ว แน่พวกแกจะมาเช่าโรงแรมไม่ใช่เป็น FC ค่ะ จะเช่าไหมเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า เช่า คืนละ10 ล้านโอ้ไม่ ฉันได้เงินกับเจ้าแม่สาวน้อยโอเค มีสิทธิ์คุณมีสิทธิ์เพื่อนร่วมห้อง คุณมีสิทธิ์อ้าวเดี๋ยว <laughs> แป๊บนึง roommate จ่ายเงินมาแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอตัวจริงๆ ขอบคุณมากๆที่มาเช่า โอเค ผมได้เงิน10 ล้านบาทแล้วท่านผู้ชมผมไม่ต้องกินปลากระป๋องแล้ว จากปลากระป๋องน่าจะกลายเป็นผัดปลากระป๋องแทน <laughs> ได้เงินมาแล้ว10 ล้านบาทใน Brookhaven ยังไม่จบอีก ตัวปลอมนี้ แกว่าฉันตัวปลอมแบนออกจากบ้านดีแบนไม่ทันวะ <laughs> กดแบนไม่ทัน พี่นนท์พี่ต้นอะไรวะ แคปไว้ก่อนไหนว่ามีคนเขา มาอยู่ในห้องหรือยังวะ ไหนฉันที่จะเห็นห้องฉันว่างเลยเนี่ย รอเอาไปลงใน TikTok คลิปนี้ฉันจะลง YouTube TikTok คนละคลิป <laughs> หนูติดตามทุกคลิปเลยเอ้ยมีคนจ่ายตังค์ผมอีกแล้วโอเคแกเอา เพื่อนร่วมห้องมาเลยโอเคตอนนี้ผมหาเงินได้ละ20 ล้านนะผู้ชม มีคนไทยไหม ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีคนไทยสรุปผมได้เงินละ20 ล้านนะผู้ชมผมต้องหาเงินให้ได้หลายๆล้านนะ อะไรตัวปลอม ใช่แล้วฉันเป็นตัวปลอมก็ได้ จะกรอบ เกรดเอเลยป่ะแกจะเช่าไหมเนี่ยแกมาว่าฉันตัวปลอมตัวจริง ถึงยังไงก็ไม่ได้เป็นคนดังหรอก เราไม่ได้อยากดังแค่เราอยากมีตังกินข้าวเช่าโรงแรมหน่อยมาอีกแล้วจ่ายมา10 ล้านโอเคเขาจ่ายแล้ว อ่ะแกเอาเพื่อนร่วมห้องไป ใครจ่ายเงินตอนนี้ผมได้เงินละ30 ล้าน ตัวปลอมใช่ไหม ไม่รู้ แคปไว้แล้วรอดังได้เลยอะไรวะ แกหมายถึงแกจะเอาฉันไปประจานกันเหรอฉันมาเปิดโรงแรมเนี้ยฉันก็ทำอาชีพสุจริตเนี่ย อะไรวะเนี่ยก๊อปเกรดเอเกิน แกมาด่ามาว่าอะไรเฮ้ยมาโอเคได้เงินอีกแล้วเจ้าแม่สาวน้อยหัวสีชมพูโอเค ได้ละ40 ล้าน โอเคอยู่ได้แล้วแกจะมาปิดไฟอะไรวะเนี่ย <laughs> มันมืด พี่ต้น ถ้ากอปแล้วเขียนว่าเป็น FC พี่ต้นจะไม่มาเลยพี่ต้นตัวปลอมมึงอย่าไปหลงเชื่อมัน ฮะ <laughs> โอ้ ฉันเป็นตัวปลอมหล่อนี้หนูติดตามพี่ทุกคลิปบางคนก็พูดดีบางคนก็มาว่าผมนะถึงขั้นด่ากันเลยนะท่านผู้ชมนะถ้าเห็นผมในเซิร์ฟอันนี้คือผมจะพูดนอกประเด็นเนื่องจากคลิปนี้นะท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะเห็นผมไม่เล่น ID หลักในเซิร์ฟรวม มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ถ้าผมเอาตัวผมเข้าไปหรือผมอาจจะ แต่งตัวเป็นตัวอย่างอื่นแต่เป็น ID นี้ทุกคนก็จะด่าผมแบบนี้นี่แหละที่ผมไม่ได้เอาค่อยเอาคลิปลง แต่คลิปนี้ผมขอลงให้ดูแล้วกันนะท่านผู้ชมนะก็คือนี่แหละประมาณนี้ อย่าไปหลงเชื่อมันแต่คลิปนี้ไม่ได้ด่ารุนแรงมันคลิปผมโดนด่าเลยนะ พูดง่ายๆนะถ้าใครแต่งตัวเป็น Toner nine นี่มันจะโดนด่านะเป็นกรรมผมไม่รู้เป็นไรนะทั้งที่อันนี้ก็ผมนะ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะนี่แหละสาเหตุที่ผมเอาอีก ID หนึ่งนะ ID เบคอนของผมไป เล่น roleplay ใน Brookhaven นะท่านผู้ชม ก๊อปคนอื่นแล้วทำเป็นคนดัง อ้าว โอ้ไม่ฉันเป็นคนก๊อปปี้หล่อเนี่ยฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย มาเช่า10 ล้านจ่ายมาผมได้ให้เงินละ30 ล้าน โอเค จ่ายมาดิโอ้โหเขาจะจ่ายเงินผมโอเค ใครจ่ายเงินผมเอาไป roommate ไปเลย อะไรก๊อปแบบไม่มอหอคืออะไรวะแกจะมาอุ้มฉันทำไมเนี่ย เราเพิ่งรู้ตัวนะเนี่ยว่าเราก๊อปรอโดนแบนแน่ ห้องไหนก็ได้เลือกเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่าห้องเต็มแล้วหรือยังนะผู้ชมนะ พี่ต้น ครับผม พี่ตัวจริงไหม ใช่แล้ว ฉันไม่มีเงินยอดวิวตกต้องมาเปิดโรงแรมหาเงิน ตอนนี้ฉันได้เงิน50 ล้านแล้ว <laughs> ใน ตัวจริงพิมพ์แบบนี้เขาพอบอกไหนว่าฝ่ายค้านเลยอยู่ไหน พี่ต้นชอบพูดคุณคืออะไรวะ รอโดนลุมแบนโอ้ไม่ฉันจะโดนแบนเหล่านี้ แบนออกจากบ้านดีวะ เล่นให้สบายไปเถอะทำไมอาจะแบนเราหรอเที่ยงคืนก็รู้โอ้ไม่ฉันจะเที่ยงคืนฉันจะโดนแบน อะไรมีแฟนไหมคะอะไรวะ เที่ยงคืน เธอจะแบนเราหรอเธอจะแบนเราใช่ไหม จะเอาไปลงต่อเต่า2ตัว ไหนผมมาดูลูกค้าผมนะผู้ชมการอยู่กินเขาเป็นยังไงวะแต่ละคนวะ ห้องสีเขียวนี่มีคนมาอยู่หรือยังวะ ส่วนมากเขาจะลงไปคุยกันข้างล่างนะท่านผู้ชม ไม่เห็นใครมาอยู่เลย อะไรน้องข้าวฟ่างมายืนมองหน้าฉันทำไม ติดตามอยู่ขอบคุณมากๆเลย ว้าวว้าวไหนว่าคนที่เขาขู่เขาจะแบนผมเขาไปไหนแล้วท่านผู้ชม ห้องเราสวยไหมอะไรวะ เบื่อว่าอะไรวะ เบื่อไรหรอ ไหนไหนใครบอกจะแบนเราอยู่ไหนอ่ะเขากำลังดูป้ายชื่อก่อนท่านผู้ชมใช่ผมตัวจริงปะวะ ไล่อะไรวะ ไหนว่าใครขู่จะแบนฉันเดี๋ยวพี่ขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะ เรากินด้วยสิอะไรวะ ใครทำกับข้าวไม่รู้สรุปคนที่มาเช่าโรงแรมผมก็ยืนนิ่งกันหมดมีห้องไม่ไปนอนเนี่ยพวกแกมายืนอะไรกันเนี่ยอะไรข้าวฟ่างแกมาเดินตามฉันทำไมพอถ่ายรูปหน่อย อ่ะถ่ายทำไมมาถ่ายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาถ่ายตรงนี้ค่อยมีแสง แกถ่ายยังเนี่ยแชะ ไก่อะไรวะอะไร อากอะไรวะ เจ้าเมียสาวน้อยโอ้ไม่ฉันดีใจมากๆเลยที่มีคนมาเช่าโรงแรมของฉันโอ้ my god ฉันต้องปิดโรงแรมฉันแล้ว <laughs> ผมมีคนว้าออกมา มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเปิดโรงแรมของเราก็ไม่นึกไม่ฝันว่าการแต่งตัวเป็นผมนี่จะโดนด่านะก็ไปหาด่ากันเลยนะเพราะว่าเสื้อกับกางเกงผมนี่ก็เปิดขายใน Roblox อยู่แล้ว อย่าไปซีเรียสการแต่งตัวเป็นใครก็ช่างไม่จำเป็นต้องด่ากันถึงเขาจะ บอกว่าเป็นตัวจริงตัวปลอมมันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรมากมายนะท่านผู้ชม แค่ผมใส่เสื้อผ้า Toner nine ผมก็โดนด่าแต่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยแต่ก็เห็นบ่อยอยู่แต่ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่มาท่านผู้ชมนี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมไม่ใช่ได้เงินหลายล้านเลยนะเนี่ย เปิดโรงแรมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายถ้าแม่สาวน้องคนนี้ก็ตามผมไม่หยุดเลยไปเร็วไปเร็ว อะไรบ้านที่33คนหนังของจริงอะไรวะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว แต่ละวันวินกันใช่แล้วฉันตัวจริงใช่ไหมสาวน้อย